ยังไงก็โดน
โลห้า โดน
น้อยกว่าตัวนี้ น้อยกว่าตัวนี้อีกอะ
เท่าไหร่ตัวนั้นโลเท่าไหร่
โล 5
ก็ได้เนี่ยตัวเนี้ยน่ะ
ขีดเดียว
โล5ครึ่งขีด
ไปดอกมันกินมันกวงนี่วะ
โลห้าครึ่งเหรอ
ไม่ถึงโล6อะน้อยกว่าตอนนั้นอะน้อยกว่าตัวนี้อะ
โอ้ยนิดเดียว
น้อยกว่าตัวนี้เยอะ นิดนึงอะ
กูถ้าเล่นนี่โดนเต็มตีนเลย
<laughs>
ของพี่โน้ตใหญ่กว่าเหรอ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
หนักกว่านิดนึงอะ
โอ้ยแค่นิดเดียว
อันนี้หนักท้องมันกินปลาเข้าไปเปล่าพี่
นี่มันได้ยาว
ถ้าอยากจะตัวเป็นตัวเมีย
นี่มันยาวกว่า
นี่ผมตัวไหนวะเนี่ย
มีตัวไหนกระชังเปล่า
เอาตัวนั้นมาชั่งดิ
อันนี้ตัวนี้
สองตัวมาชั่ง
เอาเลย
มันคอมันหักอะไรอย่างเนี้ย
มันตายแล้ว
บ้ามันโดนอะไรเปล่า
ตัวไหนที่มุดลงไปตีนเขี่ยๆนะ
นี่ตัวนี้นี่
เหยียบงูเหลือมเนอะ
สองตัว2 โลอ่ะ
นี่เราเอาสี่ตัวสั่งเลยเอาสี่ตัวเราไงเราต้องเอาของเราไป
2 โล 2 2 โล 2
เก่งสี่ตัวเลย
นี่สี่ตัวในของเรา
สี่ตัวนี้นี่เอาช่างพร้อมกันไปเลย
นี่สี่ตัวนี้
พี่ดาวเอาตัวโลครึ่งไว้นี่เอาไว้พี่ดาวแล้วพี่โรดใหญ่เอาใหญ่เกินไหมเนาะเอาดีกว่าใหญ่จัด
ไอ้พวกนี้ชั่งแล้วไม่ต้องมาชั่งแล้ว มัน
เดี๋ยวใส่ถุงกระเจียวช่างดิ
ใส่ถุงช่างเอา
ใส่ถุง
ไอ้พวกนั้นไม่ต้องชั่งแล้วพอแล้วเอาปลาน้อยมาชั่ง
แยก เอาออกมาเอาออกมา
สองตัวนี้กิโลนะพี่โรด
เอาออกมาเอาตัวเล็กออกมา
เอาตัวน้อยมาชั่ง ไอ้พวกนี้จำได้แล้ว
เอาตัวเล็กออกมา
เดี๋ยวช่างรวมเลย
ตัวเล็กมีมาจากนู่นตัวหนึ่งอะพี่สองตัว
สอง
อ๋อแยกออกไปก็ได้
เราจะไปชั่งรวมทำไม
เอาเยอะอันนั้นนะเอาตัว
ก็
ตัวเล็กไม่ต้องช่างหรอกช่างไอ้ตัวใหญ่ไปก็ได้
เล็กออกดิ
มีตัวใหญ่
เอาตัวเล็กออก
โล 6 2ตัว โล 5 โล 5 2
เดี๋ยวพี่ยาว
เดี๋ยวผมช่างรวมเลยพี่ดาว
ตัว
อันนี้สองตัวนี้ไว้พี่ดาวเลยแล้วกันเนาะคู่นี้อ่ะเอาไว้เลย
มันไม่ปลามันยังเป็นอยู่
เดี๋ยวช่างรวมไปเลย
เอาใส่ถุงนู้นเอาใส่ถุงดิ
แล้วใครชนะ
มันถอนตัว
เอา
แต่ราคาต่อไปลงตัว
ไม่น่าเลยพี่ไม่น่าเลย
โดนคำขู่หน่อยกลัวเลย
ไม่พอ
2 ขีดนี่ไม่ใช่น้อยๆนะพี่โรดนะ
มุดน้ำขึ้นไปดู ถอนตัวเลย
ถ้าไม่ต่อก็ชนะ
นะ
<laughs> ไม่ต่อก็ชนะ
ชนะนิดเดียว
เฮ้ยนี่จับยัดจับยัดอย่างเดียวเลยจะไปไหนเนี่ย
ช่างเอาช่าง
นี่ปลามาจากนู่น
ได้มากี่ตัวสองตัวไหมเลย
สองตัว
ในปลามาจากไหน
จากบ่ออีกบ่อ
ผมตกมาจากบ่อสองตัวน้อย
นี่บ่นี่บ่ อ๋อ
ของตัวน้อย
อ๋อ
คนละสีแล้วปลา เอาช่างรวมเลย
แย่อยู่
มัดถุงให้มันแน่นแน่นดิ
รูดเอาดิรูดนั้นดิรูดข้างบนอ่ะ
เฮ้ยกลับมา
3 ขีด
5 โล
5 โล
5 โล 2
ก็ต้องถอดกำลังออก2 ขีดหรือ3 ขีดไม่รู้
3 ขีด
3 ขีด
4 ขีด
4 ขีด
5 โลพอดี
5 โล
อ่ะ 5 โล
5 โล
5 โลนิดหน่อยไม่เป็นไร เงินหยวน
นี่5 โล
อันนี้
ปลาน้อยอ่ะ
เอาขึ้นรถเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์
เอาคือรถเอานี่ ปลาน้อยใส่รวมกัน
เอาไปเผา
โลครึ่ง
อ่ะโลครึ่ง
โลครึ่ง
เอาใครจับไปตัวใหญ่ถ่ายรูปมาจะถ่ายให้เร็ว
มีแล้วมีทั้ง